ดวงประจำเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีตุลพิจิก ธนูกันค่ะ ต่อไปเป็นคิวของชาวราศีพิจิกประจำเดือนสิงหาคม 2568 กันค่ะ พื้นดวงประจำราศี ชาวราศีพิจิกในปี 2568 นี้ เป็นปีแห่งการพลิกพื้นดวงชะตาครั้งใหญ่ในรอบ 150 ปีเลยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และเป็นปีที่พบกับความก้าวหน้าและการเติบโตค่ะ การงาน ในเดือนสิงหาคม 2568 การงานของชาวราศีพิจิก มีแนวโน้มที่ดีค่ะ มีความก้าวหน้าและเติบโต เป็นช่วงที่สามารถสร้างผลงานได้โดดเด่น และได้รับการยอมรับนะคะ การเงิน ดวงการเงินและโชคลาภของชาวราศีพิจิก ในช่วงครึ่งปีหลัง 2568 มีข่าวดีและยังคงไปได้ดีเลยค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่และร่ำรวยขึ้น เป็นช่วงที่เงินทองไหลมาเทมาจริง ๆ ค่ะ ความรักสำหรับเดือนสิงหาคม 2568 นี้ ยังไม่มีข้อมูลที่เด่นชัด เกี่ยวกับความรักของชาวราศีพิจิก ที่ระบุเฉพาะเจาะจงสำหรับเดือนนี้นะคะ สุขภาพ ในเดือนสิงหาคม 2568 ก็ยังไม่มีข้อมูลที่เด่นชัดที่ระบุเฉพาะเจาะจงสำหรับเดือนนี้เหมือนกันค่ะ โชคลาภ ชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภและเงินทองนะคะ เป็นปีที่ดวงชะตาพลิกพื้นครั้งใหญ่ในรอบ 150 ปี ซึ่งนำมาซึ่งโอกาสและสิ่งดีๆ ที่ไม่คาดฝันค่ะ สรุปคำทำนาย การงาน การงานก้าวหน้าและเติบโต มีผลงานโดดเด่นค่ะ การเงิน การเงินและโชคลาภมีข่าวดี มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่และร่ำรวยค่ะ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภใหญ่ และชีวิตพลิกพื้นครั้งใหญ่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ